สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีล้อ TE37 นะครับผมตัวนี้จะเป็น TE37 suv นะครับเพื่อนๆครับ เป็นเลเซอร์แดงนะครับ สีน้ำตาลนะครับ สีเข้มนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆล้อสีเดิมนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับเพื่อนๆ ขอบล้อจะมีสีลอกนิดหน่อยนะครับ แต่ผมแต้มสีให้ไปแล้วนะครับเนี่ยประมาณนี้ฮะผมแต้มสีให้ไปแล้วนะครับ ก็โดยรวมยังโอเคนะครับ สภาพทุกวงนะครับ ไม่มีซ่อมสีเดิมนะครับ เนี่ยเพื่อนๆขอบ 18 กว้าง 9 ออฟ 0 นะครับ ตัวนี้ติดยาง Raiden นะครับ 265 60 18 ปี 20 นะครับ ดอกเต็มๆนะครับเพื่อนๆชุดนี้นะครับมีบาร์โค้ดอยู่หน้ายางทั้ง 4 เส้นนะครับ ดอกค่อนข้างสวยนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะ ดอกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับนี่บาร์โค้ดนะครับเพื่อนๆนี่ ครับเพื่อนๆเอาไปใช้ยาวครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับผมใช้ได้อีกนานครับ2 ปีสบายครับเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เอามา turn ได้นะครับล้อเก่านะครับเพื่อนๆล้อเก่า turn ได้ครับ สนใจก็ทักเข้ามาครับเพื่อนๆขอบคุณครับ